สวัสดีครับ วันนี้พบกับมิสเตอร์พายเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วของมิสเตอร์พายนะครับ และวันนี้เราจะมาทำสวนเพื่อปลูกพืชผัก เอามาเก็บไว้ทำประโยชน์กันนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่รู้วิธีปลูกผักทำสวนนะครับ ก็เข้ามาดูในนี้ได้นะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ผมได้เดินทางมาถึงเลเวล สามสิบหก เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการฟาร์มเวลแบบจริงจังเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปหาปลดของที่ผมปลดได้แล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็สามารถปลดหน้าไม้ได้แล้วนะครับ เนี่ยหน้าไม้กับหอกเหล็กนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งที่ผมปลดได้นะครับ ก็คือดาบเหล็ก แล้วก็เกลียว ผมจะปลดเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์นะ เพราะว่ามันทำประโยชน์ได้เยอะเลยเนี่ย และนี่ก็คือกระถางที่เราจะเอามาใช้ปลูกในครั้งนี้นะครับ อยู่เลเวล สามสิบหก นะ โอเค ผมจะมาปลดท่อน้ำต่อเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับ ที่ทำขึ้นจาก stone นะครับ หรือหินนั่นแหละ เพราะว่าผมยังไม่ใช้ท่อน้ำเหล็กนะ เพราะว่าทรัพยากรผมยังไม่พอ โอเค ผมจะเริ่มไปทำการ craft ของเหล็กมาใช้นะครับ และตอนนี้ผมก็ได้หลอมเหล็กไว้ ห้าสิบเจ็ด อันนะครับ โอเค ผมจะ craft หน้าไม้ก่อนเลยนะ ใช้เวลาไม่นานนะ สำหรับ craft ของในโต๊ะเหล็กเนี่ย โอเค แล้วผมจะเอาดาบต่อครับ อ้าว พอดาบแล้วเหล็กผมหมดครับ อ่า เท่านี้ผมก็ได้หน้าไม้แล้วก็ดาบมาใช้แล้วนะครับ ทุกคน หน้าไม้เนี่ยก็จะมี damage เยอะกว่าธนูไม้พอสมควรนะครับ หน้าไม้มี damage อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะ ส่วนธนูไม้เนี่ย damage ห้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ แล้วก็พังเร็วด้วย ส่วนดาบผมเนี่ย damage เก้าสิบ นะ ผมจะเอาของใหม่มาใช้ ส่วนหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ ธนูไม้เนี่ยกับหอกไม้เนี่ยผมจะทิ้งไปนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำสวนปลูกผักเนี่ย ผมจะไปทำการจับเจ้าพีโอเมียก่อนนะครับ หรือเจ้าหมูตอนนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะมาคราฟยาสลบไปด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มเบอร์รี่ดำมาเยอะแล้วด้วย ส่วนสูตรผสมยาสลบเนี่ยก็จะมีเนื้อเน่าแล้วก็เบอร์รี่สีดำนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้เรากด craft เราก็จะได้ยาสลบเลยนะครับ นี่ไงผมกดค้างไว้ผมก็จะได้ ยี่สิบหก อันเลยนะ เท่ากับเนื้อเน่าที่เรามีเลยนะครับ โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ได้มี ยี่สิบเอ็ด ลูกแล้วนะครับ ลูกยาสลบ ผมจะไปทำการจับเจ้าพีโอเมียเลยนะครับ แล้วผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ เพื่อการตามหาเจ้าพีโอเมียนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็ได้ตามหาเจ้าพีโอเมียจนเจอแล้วนะครับ เจ้าหมูตอนนั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค มันก็อยู่ตรงข้ามบ้านผมนั่นเอง แล้วผมจะทำการจับเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะใส่ลูกธนูยาสลบเข้าไปในหน้าไม้เลยนะ แล้วผมจะทำการจับเลยนะครับ ตัวนี้เลเวลสิบเอ็ด แล้วผมจะมาขวางหน้ามันเพื่อไม่ให้มันวิ่งหนีไปทางไหนนะ อ้าว หนึ่งลูกแล้ว ยิงเข้าไปอีกสองลูกแล้วครับ เอามา ลูกที่สาม อ้าว สามลูกเท่านั้นนะครับทุกคน อ่า แล้วผมจะรอให้ค่าหิวมันลดเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องใส่ยาสลบเข้าไปในตัวมันนะ เพราะว่าผมไม่ได้พกพิษแมงกะพรุนมาด้วย อ่า ใส่ยาสลบกันเลยครับ แล้วผมจะรอให้ค่าหิวมันลดลงเยอะๆนะ ผมค่อยจะเอาเบอร์รี่มาให้มันกินนะ แต่ตัวนี้ค่าหิวมันค่อนข้างลดง่ายนะครับ ลดเร็วด้วย เป็นตัวที่จับง่ายมากนะครับ และประโยชน์เนี่ยในการใช้เนี่ยก็ใช้ได้ดีมากนะ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเอาไปเพื่อทำการผลิตปุ๋ยนะครับ ถ้าทุกคนสงสัยว่าผมจะจับมันไปทำไมนะ และตอนนี้ค่าหิวของมันก็ลดลงเท่านี้นะ โอเค ผมจะปูที่นอนนอนเลยนะครับ เอานอนกันเลยครับ โอเคครับ และตอนนี้ก็สว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่าสลบมันก็ลดแค่นิดเดียวนะครับ ผมแทบไม่ได้กดยาสลบให้มันกินเลยนะครับ อ้าว ค่าหิวลดลงเยอะแล้ว โอเค ผมจะให้เบอร์รี่มันกินเลยนะ ผมได้เอามาจากเจ้าสามเขาของผมนะครับ เอาให้มันกินเลยครับ อ้าว ขึ้นเทละสามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ละ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนมันตื่นนะ ผมจะเอาไปทำประโยชน์ให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวผลิตมูลสัตว์นะครับ เพื่อเอามูลสัตว์ไปทำปุ๋ยนะ ประโยชน์เยอะมากนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ว่าจะจับไปแล้วเอาไปตีกับตัวนั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยจะมี damage เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เอาไปผลิตมูลสัตว์เฉยๆนะครับ เอาไปยืนอยู่เฉยๆข้างบ้านพอนะ โอเค เราใกล้จะได้แล้ว รออีกนิดเดียวครับ รอให้มันตื่น ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ้าว ตื่นเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตั้งพลาสติกให้มันเลยนะครับ แล้วผมจะพามันกลับบ้านนะ ไปกันเลย ตัวนี้เป็นตัวเมียซะด้วย ไปกันครับ เจอกันที่บ้านนะครับ อ่าครับ ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ โอเค ผมจะเอาเบอร์รี่ขาวไปให้มันกินนะครับ เบอร์รี่ขาวเนี่ยก็คือจะทำให้มันผลิตมูลสัตว์ได้นะครับ เจ้าหมูตอนเนี่ยนะครับ เนี่ยเพียงแค่เราเอาไปใส่ในตัวมันนะ แล้วเราก็จะกดให้รัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมขอเอายาสลบผมกลับคืนมาไว้ก่อน แต่ก่อนอื่นผมจะมาทำการคราฟ ท่อน้ำก่อนนะครับ แล้วก็แปลงผักนะครับ เพื่อเอามาไว้ปลูกนะครับ โอเค เราใช้แค่สโตนเท่านั้นนะครับ หรือหินนั่นเองนะครับ ผมจะไปทำการขุดหินเลยนะ ใช้ไม่เยอะครับ เดี๋ยวผมจะขอขุดจนกว่าจะได้ทรัพยากรพอนะครับ แล้วผมจะมาคราฟท่อน้ำให้ทุกคนได้ดูนะครับ คือเวลาเราขุดหินเอาสโตนเนี่ย เราก็ใช้ขวานนะครับ เราจะได้สโตนเยอะนะครับ แต่ถ้าเราใช้ pickaxe เนี่ย เราจะได้หินสีส้มๆเยอะนะครับ เนี่ย ผมจะทำให้ดูครับ เนี่ย เราจะได้ทีละสองสามก้อนเลยนะครับ หินสีส้ม แต่ถ้าเราขวานเนี่ย เราจะได้เป็นหินสโตนแทนนะครับ หินสีดำ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็นขวานนะครับ เนี่ย ถ้าเราใช้ขวานเนี่ย เราจะได้เป็นหินสีดำแทนล้วนๆเลยครับ เนี่ย หินสีส้มก็จะมาเป็นบางทีแต่ทีละก้อนนะครับ นี่ก็คือวิธีขุดสโตนนะครับ เผื่อน้องๆคนไหนยังไม่รู้นะครับ อ่ะ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเค ผมจะทำการคราฟเลยนะครับ นี่ คราฟทีละอย่างนะครับ คราฟให้หมดเลยครับ ทั้งหมดที่เรากดห้าอย่างนะครับ อ่ะ ผมจะมาขุดไม้สีดำก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาใช้เป็น ตรงที่น้ำไหลออกมานะครับ ไอ้เขาเรียกอะไรอะ นี่นะครับ ไอ้นี่นะครับ โอเค เท่านี้ก็ได้มาพอแล้วครับ แล้วเราก็คราฟไปสองอันนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะไปวางท่อให้ทุกคนได้ดูนะครับ วางท่อน้ำอะ โอเค ผมจะวางตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่มันโล่งดี ราบรื่นดีนะครับ ตรงนี้ ก่อนอื่นต้องเอาท่อตัวนี้นะครับ มาวางก่อนนะ อ่ะ ผมจะวางลงลึกๆหน่อยอ่ะ นี่ผมวางแล้ว แล้วเราก็เอาตรงแอนนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วต่อด้วย ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย ต่อเป็นแบบนี้ โอเค แล้วผมก็จะต่อออกข้างอีกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ผมจะทำเป็นแปลงเรียงยาวนะครับ แปลงผักเรียงยาวไปเลย แล้วเราก็ใส่ท่อระบายน้ำครับ เป็นไงครับเนี่ย น้ำก็จะไหลนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ด้วย นี่ครับ เท่านี้เราก็มีน้ำไหลแล้วครับ เพื่อที่จะปลูกแปลงผักนะครับ ทุกคน ที่เหลือผมก็จะมาทำการค้าแปลงผักต่อนะครับ แล้วมันก็จะใช้วัตถุดิบอยู่สี่อย่างนะครับ แปลงผักที่เราจะทำเนี่ยก็คือแปลงนี้นะครับ เนี่ยวัตถุดิบสี่อย่างนั่นก็คือ wood แล้วก็ thatch แล้วก็ fiber stone นะครับ สี่อย่างนะครับ โอเค ผมจะไปหาวัตถุดิบพวกนี้นะครับ ผมจะมาทำเป็นสักสี่แปลงได้นะครับ แล้วผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็ได้วัตถุดิบน่าจะพอแล้วนะครับ ผมได้เอามาใส่ในหีบนี้หมดนะครับ และตอนนี้ผมจะทำการคราฟเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปตั้งวางเลยนะ อาจจะแบ่งส่วนมาสักหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะคราฟเลยนะครับ เอาคราฟเลยครับ ใช้เวลานานมากครับ อ่า เท่านี้ก็เสร็จไปหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ผมจะทำการคราฟให้หมดเลยนะครับ ให้ครบทั้งสี่แปลงเลยนะครับ เพื่อได้ที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะ เอาเจ้าสามเขา มาอยู่ตรงนี้ พอเวลาจะหาจับเนี่ยไม่เจอ โอเค เหลือสองอันนะครับ เราได้มาแล้วเหลือหนึ่งอัน เหมือนจะนานไปไหมครับ ไม่รู้นะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ผมทำให้ทุกคนได้เห็นแบบละเอียดเลยนะครับ เนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวรออีกนิดนะ รออีกนิดครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห รอนานเลย สี่แปลงเนี่ย ขนาดแค่สี่แปลงนะครับ ยังคราฟได้นานขนาดนี้ เอาเก็บของไว้ ผมจะมาวางแปลงผักแล้วนะครับ เนี่ย เราจะวางให้โดนน้ำนะครับ วางใกล้ๆน้ำหน่อยนะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงเนี่ย ผักมันก็ไม่เกิดนะครับ เนี่ย เนี่ย ผมจะวางเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ผมจะวางเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ทุกคนจะเห็นรูปหยดน้ำกับรูปอึไหมครับเนี่ย รูปมูลสัตว์นะครับ ถ้ามันเป็นขีดทับอยู่นะครับ มันจะบอกว่าเรายังไม่มีสิ่งนั้นนะครับ และนี่น้ำเนี่ยผมจะมีนะครับ มันก็ไม่มีขีดนะครับ ส่วนมูลสัตว์ยังไม่มี มันก็จะขึ้นขีดแบบนี้นะครับ แล้วผมจะไปเอา มูลสัตว์ มูลเจ้าตัว มูลของเจ้าหมูตอนนะครับ มาทำเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วจะก็จะเอาไปใส่ที่แปลงผักนะ แล้วก็จะเอาเมล็ดเมล็ดพันธุ์ไปใส่นะ และนี่ก็จะเป็นที่คราฟปุ๋ยนะครับ เนี่ยผมจะทำการคราฟออกมาเลยนะครับ คือมันสามารถคราฟได้ที่เลเวลสิบห้านะครับ ที่คราฟปุ๋ยเนี่ย โอเค ผมจะไปทำการคราฟเลยนะครับ เนี่ยผมกดออกมาแล้ว อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ คือมันใช้วัตถุดิบในการคราฟอยู่สามชนิดนะครับ นั่นก็คือไม้นะครับ wood แล้วก็ thatch แล้วก็ไฟเบอร์นะครับ โอเค ผมจะทำการ craft เลยนะครับ เอาไป craft โดนธนูอีก บายบายเลย โอเค เอา craft เลยนะครับ ได้หนึ่งอันนะครับ ผมจะ craft สองอันนะครับ โอเค ผมจะหาวัตถุดิบในการ craft ต่อนะครับ เพื่อที่จะ craft ให้มันถึงสองอันนะ มันหาไม่ยากนะครับสำหรับสามชนิดเนี่ยครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้มากนะครับ ในการคราฟที่ทำปุ๋ยนะครับ โอเค เท่านี้ก็ได้พอแล้วนะครับ มาเราจะมาคราฟเลยนะครับ อ่า เท่านี้เราก็ได้ครบสองอันแล้วนะ แล้วผมจะ หาไม้สีขาวต่อนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ในวัตถุดิบในการทำปุ๋ยนะครับ หาเรื่อยๆครับ เอาเยอะๆยิ่งดีนะ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับ วิธีทำปุ๋ยง่ายๆครับ ไม่ยากเลยสักนิดครับ เอาแบบนี้ก็ได้หมดนะครับ เนี่ยเราได้ไม้หมดนะครับ มาตัดให้หมด หมดป่าได้ยิ่งดี คือพี่พูดเล่นนะครับ น้องๆ น้องๆอย่าเอาไปทำตามนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปหาไม้หมดป่านะครับ น้องๆ เดี๋ยวเวลาเวลาใครถามเนี่ยจะบอกว่าช่องฟ้าใสฟ้าใสเนี่ยเป็นคนแนะนำให้เอาหมดป่านะครับ ไม่ใช่นะ เรามาพอประมาณก็มาทำปุ๋ยได้แล้วนะครับ พี่แค่ปล่อยมุกเล่นๆนะครับ อ่าโอเคเราจะเอาไปวางกันเลยนะครับผมจะ วางตรงนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย เราจะต้องไปวางบนแผ่นไม้นะครับเนี่ยผมจะมาวางตรงนี้นะครับ เนี่ยจะขอวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทำโรงเก็บปุ๋ยใหม่นะครับ ขอวางให้ เพื่อนๆน้องๆได้ดูก่อนนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ใส่ไม้เข้าไปนะครับเนี่ย เนี่ยใส่ไป อย่างละหน่อยก็ได้นะครับ เอาใส่ไปให้หมดครับเนี่ย โอเคครับที่เหลือเราก็แค่ไปเอามูลสัตว์กับเจ้าหมูตอนนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะเอาพวกอุปกรณ์นี้มาไว้ก่อนนะพวกไอ้ทรัพยากรเนี่ย ส่วนธนูไม้ทิ้งไปครับ อ่านี่ผมจะเอาเมทัลมาไว้ในนี้นะครับ ส่วนเนื้อเน่าเนี่ยผมก็จะเอาไว้ในโคกนะ เก็บไว้ครับแค่ชิ้นเดียวก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็เอามาทำยาสลบนะ โอเคผมจะไปทำการเอามูลสัตว์จากเจ้าตัวหมูตอนนะครับ วิธีทำเอามูลสัตว์จากมันเนี่ยเราก็แค่กดเข้าไปกระเป๋าแล้วกดเบอร์รี่สีขาวให้มันกินนะครับ กดฟรีดเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะ อือพุ่งเลยนะครับอือพุ่งกระจายเลยนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับทุกคน มันมีอือพุ่งออกมานะครับตรงช่องฝั่งซ้ายเนี่ย นี่ไง เราก็ทำการเก็บเพื่อที่จะเอาไปใส่ ที่ทำปุ๋ยนะครับ เก็บเรื่อยๆครับ เก็บแล้วก็กดเรื่อยๆนะครับ ถือว่ามันกดง่ายนะครับเจ้าตัวนี้ครับ เนี่ยเราก็ได้เต็มเลยครับอือเนี่ยครับ อ่าเก็บให้หมดครับ อ่าแล้วเราก็จะเอาไปใส่ที่ทำปุ๋ยนะครับ แต่ละกล่องเนี่ยมันจะสามารถบรรจุ อึของสัตว์ได้อยู่ประมาณหกก้อนนะครับเพราะว่า หกก้อนเนี่ยมันจะสามารถบรรจุปุ๋ยได้สองถุงนะครับถ้าเราใส่เกินนะมันก็จะไม่ผลิตให้เรานะครับเนี่ยผมจะใส่ไปหกนะครับเอากลับมาลูกหนึ่ง เพราะว่ามันจะใช้อึ หรือมูลสัตว์เนี่ยสามก้อนนะครับเพื่อบรรจุปุ๋ยหนึ่งถุงนะครับ เอาจริงถ้าเราไปได้เจ้าตัวด้วงมาเนี่ยก็โคตรดีเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยมูลสัตว์ก้อนหนึ่งเนี่ยบรรจุปุ๋ยได้สองถุงเลยนะครับถือว่าโคตรดีเลยนะครับ โอเคผมจะทำไว้แบบนี้นะ จนกว่าปุ๋ยจะได้บรรจุออกมานะครับผมจะรอใช้เวลารอนานหน่อยนะครับสี่สิบเก้านาที โอเคครับ แล้วผมก็ได้รอจนปุ๋ยมันบรรจุเสร็จนะครับ และหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ คือหกก้อนเนี่ยสามารถบรรจุปุ๋ยได้สองถุงเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวด้วงเนี่ยก็จะได้เยอะพอสมควรนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ โอเคเราได้ถุงปุ๋ยมาสี่ถุงพอดีครับ ผมจะมาใส่แปลงผักสี่แปลงเลยนะครับ แปลงละถุงนะครับ เนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปครับ ใส่เข้าไปให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่เมล็ดพันธุ์ให้ดูด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เวลาเราใส่แล้วมันก็จะไม่ขึ้นขีดสีแดงนะครับ โอเค ที่เหลือผมก็จะไปเอาเมล็ดพันธุ์มาใส่นะครับ และเมล็ดพันธุ์ผมก็ได้เก็บไว้ด้วยนะ เนี่ย เก็บเมล็ดพันธุ์มะนาว และนี่ก็จะเป็นแครอท และนี่ข้าวโพดนะครับ ส่วนนี้มันฝรั่งนะครับ มีแต่ของจำเป็นทั้งนั้นนะครับ สี่อย่างเนี่ย เราสามารถปลูกใช้เองได้นะครับ แต่เอาจริงเราสามารถซื้อในโต๊ะคิบเบิลได้นะครับ แต่ผมไม่อยากเสียแต้มไม่อยากเสียตังค์นะครับ เอาเราก็ใส่เมล็ดพันธุ์เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นมะนาวนะครับ เนี่ยเลมอนนะ ส่วนเนี่ยผมจะใส่แครอทเข้าไปนะครับ มันเป็นพืชที่หาไม่ได้หาฟาร์มไม่ได้นะครับ พืชพวกนี้ฟาร์มได้แค่แครอทอย่างเดียวนะ เนี่ยก็จะเป็นเมล็ดข้าวโพดนะ ส่วนเนี่ยก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับ โอเคผมใส่เข้าไปแล้ว นี่ไงครับทุกคนเห็นไหมครับ เมล็ดพันธุ์มันก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปุ๋ยและน้ำนะครับ นั่นไงครับ มันเกิดเริ่มโตแล้วครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะใช้เวลานานนะครับ ในการรอที่จะให้มันเติบโตได้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเป็นแปลงผักที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็รอเก็บผลมันได้เลยนะครับ ปุ๋ยสอบเดียวเนี่ยใช้ได้นานครับ ไม่ต้องห่วง เราคุ้มแน่นอนครับที่จะทำปุ๋ย เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ